ครับผม สวัสดีครับผม โอ้ปลาบืนอย่างหนักเลยครับผม เดี๋ยวเอาแหฝรั่งมาลองทดลองเบิ่งแหจานบินครับ ปลาบืนหลายแฮะ สูตรแหจานบินกัน นี่ครับผมแหจานบิน ไปล่องมุมนั่นเบิงไปล่องตรงจุดนั่นเบิง เอา จับข้างขวาเนาะ จับข้างขวาเราจะเหวี่ยงซ้าย ครับผม บ่อยู่ บ่อยู่ครับผมบ่อยู่ โอ้ยไม่เหมาะตัวนี้ มันบ่เหมาะกับดึงกับหญ้าตัวนี้มันเผาเผามันเบาครับผม